สังเกตดูว่าวันนี้ไม่ได้เขียนคิ้วนะคะ เพราะว่า แต่ละวันเนี่ยเขียนคิ้วเนี่ยใช้เวลานานมาก
แล้วในแต่ละวันนะคะ สามสิบเอ็ด วันต่อเดือนเนี่ยคิ้วจะไม่เหมือนกันเลยสักวันนะคะ วันนี้ก็เลยลองซื้ออันนี้มาใช้ดูว่ามันจะง่ายไหมจะทำให้การเขียนคิ้วง่ายขึ้นไหมนะคะมาดูกันบนรูปคิ้วนะคะแล้วแต่ว่าเราจะชอบคิ้วแบบไหน จะเป็น แบบนั้นนะคะแล้วก็จะปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปแบบนี้ ลองดูนะ โอ้แม่เจ้าหนามากคือจะหนาไปไหน แต่ว่ามันโอเคนะมันมันใช้ง่ายเดี๋ยวลองลองลบดูนะอย่างนี้ไม่ไหวนะ อุ้ย
จะออกมาเป็นยังไง one two three ก็ยังหนาอยู่ คือประมาณว่าเหมือนปลิงเกาะหน้าอยู่นะคะ
ติดทนซะด้วยสิ
คือถ้าเช็ดออกเนี่ยมันก็จะบางลงนะคะ